สวัสดีพี่น้อง ยายสิพามาเบิ่งอีหยัง หนึ่งสองสาม หัวหมูอีกแล้วจ้า ยายก็สิมาอั่นสับ เอาไม้อั่นนี่ละสับ มือเดียวบ่ถนัดปานใดดอกพี่น้อง สับจิ้มเพิ่นยายยายหัวบักใหญ่เลยพี่น้อง ตาเพิ่นซื้อมาโดนโดนจั่งได้กินเทื่อหนึ่งดอกพี่น้อง ยายก็เลยเอาอั่นไม้นี่ล่ะจิ้มจิ้มให้เพิ่นยายก็สินึ่งนึ่งบ่ทันได้เปื่อยปานใดดอกซุมที่บ่ทันได้กินยายก็สินึ่งใส่ตู้เย็นไว้มันหัวใหญ่คักอีหลีพี่น้อง หัวใหญ่คักเลยนี่เฮ้ยสับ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 หนึ่งพ่อยเพิ่นนั่นรู้ว่าเพิ่นอันนั้นรู้ว่าเพิ่นนั่นไอร้อนเขาซุมหนึ่งก็สิเอาออกไว้บ่ปล่อยให้มันแบบเละคักนะพี่น้องยายก็สิแบ่งใส่ตู้เย็นไว้ซุมสิกินเราจั่งนึ่งต่อนึ่งต่อจ้ะอันนี้ หูนึ่งเละหลายก็บ่แซ่บดอกเราสิเอาเก็บไว้ถ้ากินอีกเราก็จั่งเอาออกมานึ่งใหม่อันเราสิกินมื้อนี้เราก็ปล่อยให้เพิ่นยายใส่ใบตะไคร้กับใบบักกูดหอมฉุนเลยพี่น้องเอ๋ยหอมฉุยยายก็เฮ็ดอยู่เตาหม้องเก่านี่ล่ะมื้อนี้ก็สิเป็นลาภปากอีกจักวันหนึ่งล่ะจ้ามื้อนี้ร้อนเด้อพี่น้องอากาศร้อนร้อนแดดแจ่มแป้มนี่ขนาดสี่ห้าโมงแลงแล้วแดดขี่ตะเว็นแดงจึ่งครึ่งพู้นส่องก่อหวายเด้อพี่น้องเอ้ย หนาวหลายยายก็หาแนวมาปูให้หมานอนแล้วก็ดังไฟให้เพิ่นแต่ว่ามื้อนี้ร้อนแล้วเหงื่อแตกแล้วพี่น้องจ๋า ก็สิ บ่ได้ดังแล้วร้อนแล้วเหงื่อแตกแล้วพี่น้อง เอาปิดตำนานซะก่อน ให้เพิ่นสุกซะก่อนส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้อง